ใช้สิ่งนี้สิ่งเดียวกำจัดได้ครอบจักรวาล สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาปราบมดคันไฟด้วยวิธีง่ายๆนะครับ ก็คือของใช้ที่เรามีอยู่ในบ้านนั่นเองนะครับ คือน้ำยาล้างจานนั่นเองนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าเราใช้สูตรเข้มข้นนะครับเพื่อนๆ ใช้ 1 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 1 ลิตรนะครับ ให้สูตรเข้มข้นให้โดนตัวมดแล้วก็จะทำให้มดนั้นตายไปในที่สุดนะครับ เพราะมดนี่จะหายใจทางขนนะครับ ใช้แค่น้ำยาล้างจานนะครับเพื่อนๆ ไม่ได้มีส่วนประกอบอย่างอื่นนะครับ แต่เราใช้แบบสูตรเข้มข้นนะครับ ฉีดให้ทั่วเลยครับ ให้โดนตัวมดนะครับ โดนตัวมดแล้วก็มดเขาก็จะหายใจไม่ออก เพราะมดนั้นจะหายใจทางขนนะครับ เพื่อนๆ ถ้าโดนสารจับใบเข้าไปแล้วก็จะทำให้มดเขานั้นหยุดชะงักการหายใจ แล้วก็ต้องตายเป็นที่สุดนะครับ ดูครับเพื่อนๆ หลังจากฉีดไม่กี่วินาทีนะครับ ใช้แค่น้ำยาล้างจานตัวเดียวนะครับ แต่ว่าเราใช้สูตรเข้มข้น และก็ไม่เป็นอันตรายต่อต้นพืชนะครับ เพราะก็ใช้มาหลายปีแล้วนะครับ จะไม่ผสมอย่างอื่นนะครับเพื่อนๆ จะมีผลต่อต้นพืชได้นะครับ น้ำยาล้างจานสามารถฆ่ามดได้นะครับ เพื่อนๆลองใช้ดูนะครับ มีได้ผลยังไงก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ เพราะว่าเราใช้น้ำยาล้างจานอย่างเดียวนะครับ ตัวเดียวสูตรเดียวฆ่าได้ครอบจักรวาลนะครับ ฆ่าหนอนก็ได้ ฆ่ามดก็ได้นะครับ ฆ่าเพลี้ยก็ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนคนมีข่า Channel ด้วยนะครับ